เมื่อเราพูดถึงพรมแดนประเทศเนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงเส้นบนแผนที่บนบกใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วพอสุดแผ่นดินไปแล้ว ไปเจอกับทะเลเนี่ย พรมแดนของเรามันไปสิ้นสุดที่ตรงไหนกันแน่ วันนี้นะครับ เราจะชวนกันออกเดินทางเลย จากชายฝั่งไทยนี่แหละ ไปให้สุดลูกหูลูกตาเลยครับ เพื่อไปหาคำตอบว่า ไอ้เส้นที่เรียกว่าอาณาเขตของเราในทะเลเนี่ย มันถูกขีดขึ้นมายังไง แล้วก็มีความหมายว่าอะไรบ้าง แล้วจะบอกว่าคำตอบของเรื่องนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่เส้นเดียวแล้วจบนะ คือมันมีความซับซ้อน ลองนึกภาพเหมือนเป็นเค้กสักก้อนหนึ่ง ที่มันมีหลาย ๆ ชั้นซ้อนกันอยู่ แต่ละชั้นเนี่ยก็มีความหมายแล้วก็มีอำนาจที่ไม่เหมือนกันเลย เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาค่อย ๆ ดูกันไปทีละชั้นเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะไล่เรียงกันวันนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาเองนะ แต่ว่ามันมาจากเอกสารสำคัญเลยครับ เรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวของประเทศก็ได้ นี่คือประกาศของทางราชการไทยของจริงเลยครับ ตราครุฑที่เห็นอยู่นี่แหละ คือเครื่องยืนยันเลยว่าทุกเส้นที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย มันถูกขีดขึ้นมาอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีความหมายที่สำคัญมากๆ ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มจากที่ที่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อนเลยนะครับ คือยังไม่ไปถึงการขีดเส้นกับประเทศเพื่อนบ้านนะ แต่เป็นการขีดเส้นกันเอง ในบ้านของเรานี่แหละครับ ระหว่างจังหวัดต่างๆ ที่ติดทะเล เออ น่าสนใจดีนะครับ คือเส้นแรกที่ขีดลงไปในทะเลเนี่ย ไม่ได้มีไว้เพื่อกั้นคนนอกเลย แต่มีไว้เพื่อจัดระเบียบข้างในบ้านเราเองนี่แหละครับ เพื่อให้มันชัดๆ ไปเลยว่า ขอบเขตอำนาจของแต่ละจังหวัดเนี่ย มันไปสิ้นสุดตรงไหนในทะเลกันแน่ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะครับ เกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2502 คือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่มีใครรู้แบบชัดๆ เลยว่า เอ๊ะ อำนาจของผู้ว่าเพชรบุรีเนี่ย มันไปสุดที่ตรงไหนในอ่าวไทยกันแน่ พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งผลของมันก็คือทำให้จังหวัดชายทะเลเนี่ย เหมือนกับมีโฉนดที่ดินในทะเลเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกเลย และนี่ครับคือภาพจริงจากหน้าประวัติศาสตร์เลย แผนที่ฉบับนี้แหละครับ คือหลักฐานชิ้นแรก ๆ เลยที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจในการปกครองของประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้หยุดอยู่แค่บนชายหาดอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกลากเส้น ขยายออกไปในทะเล แบบที่จับต้องได้เป็นครั้งแรกเลยครับ โอเค พอเราจัดการเรื่องในบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องมองภาพที่มันใหญ่ขึ้น ในระดับประเทศกันบ้างแล้วล่ะครับ ขั้นตอนนี้มันคือการวาดแผนที่ใหม่ให้กับชายฝั่งของเราเลย ด้วยสิ่งที่เรียกว่าเส้นฐาน ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าไอ้เส้นฐานเนี่ยมันคือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลยนะ สำหรับการอ้างสิทธิ์ทุกอย่างในทะเลนับจากนี้ไป คอนเซปต์หลักของมันนะครับ เขาเรียกว่าเส้นฐานตรง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ เลยนะครับ ปกติชายฝั่งเรามันจะว่าวๆแหว่งๆ ใช่ไหมครับ แทนที่เราจะไปวัดจากชายฝั่งที่มันคดเคี้ยวไปมาเนี่ย เราลากเส้นตรงเลยครับ เชื่อมจุดที่อยู่ข้างนอกสุด ไม่ว่าจะเป็นเกาะหรือแหลมต่างๆ ลากเชื่อมเข้าด้วยกัน มันก็เหมือนกับการสร้างแนวรั้วบ้านเส้นใหม่ขึ้นมา ที่มันตรงและชัดเจนกว่าเดิมนั่นเองครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าพอเราลากเส้นนี้เสร็จปุ๊บ ทะเลทั้งหมดที่อยู่หลังเส้นเข้ามาเนี่ยนะครับ จะไม่ถูกนับว่าเป็นทะเลเปิดอีกต่อไป แต่สถานะของมันจะเปลี่ยนไปเป็นน่านน้ำภายในทันทีเลย ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ มันมีสถานะเหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ คือเป็นของเราเต็ม100%รัฐมีอำนาจสมบูรณ์ในทุกตารางนิ้วเลย ลองดูที่แผนที่นี่สิครับ ไอ้พื้นที่ที่แรงเงาไว้นั่นนะครับ ทั้งหมดนั่นแหละ คือพื้นที่ทะเลที่กลายมาเป็นเหมือนแผ่นดินผืนใหม่ของเราเลยในปี 2513 นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจากการลากเส้นฐานตรงครับ โอ้โห มันเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าแผนที่ทางทะเลของประเทศไทยไปแบบสิ้นเชิงจริง ๆ แล้วการขีดเส้นพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่านึกจะขีดก็ขีดกันได้แบบมั่วๆนะครับ ทุกจุดที่ลากเส้นผ่านเนี่ยเขามีพิกัดทางภูมิศาสตร์กำกับเอาไว้แบบเป๊ะๆเลย คือแม่นยำถึงระดับฟิลิปดา หรือวินาทีทางภูมิศาสตร์เลยทีเดียว ตารางที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับ คือหลักฐานที่ยืนยันว่าทุกเส้นที่เราอ้างสิทธิ์เนี่ยมันตั้งอยู่บนข้อมูลที่ชัดเจน และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ทีนี้พอเราปักหมุดรั้วบ้านของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องมาสำรวจกันแล้วล่ะครับว่า เอ ในที่ดินของเราผืนนี้เนี่ย มันมีสมบัติอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้อีกบ้าง ใช่แล้วครับ นี่คือขั้นตอนของการอ้างสิทธิ์ในทรัพยากรที่อยู่ลึกลงไป ใต้ท้องทะเลนั่นเอง สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี้ เรียกว่าไหล่ทวีปครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฝังตัวอยู่ใต้ดิน แต่เป็นใต้ดินในทะเลของเรานะครับ โดยเฉพาะพวกขุมทรัพย์มูลค่ามหาศาล อย่างเช่นน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาตินั่นเอง แล้วในที่สุดนะครับ ในปีพศ 2516 เส้นนี้ก็ได้ถูกขีดขึ้นบนแผนที่อ่าวไทยอย่างเป็นทางการ นี่แหละครับ คือแนวเขตไหล่ทวีปของเรา มันคือการปักหมุดประกาศให้โลกรู้เลยว่า ขุมทรัพย์ใต้ทะเลที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นของเรา แล้วนี่คือข้อความที่คัดมาบางส่วนจากประกาศฉบับจริงเลยนะครับ ชัดเจนมากๆเลยว่า หัวใจของเรื่องนี้ก็คือ การแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ พูดอีกอย่างก็คือ นี่คือการประกาศสิทธิ์ในทางเศรษฐกิจแบบเต็มๆเลยครับ เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงก้าวที่เรียกได้ว่า ใหญ่ที่สุด และไกลที่สุดในการเดินทางครั้งนี้แล้วครับ นี่คือการขีดเส้นที่ไปไกล ไปจนเกือบจะสุดขอบฟ้าเลยก็ว่าได้ เพื่อประกาศอาณาเขตทางทะเลที่ครอบคลุมที่สุดของประเทศไทยครับ ตัวเลขนี้ต้องจำให้ดีเลยนะครับ 200 ไมล์ทะเลครับ นี่คือระยะทางที่เราจะอ้างสิทธิ์นับออกไปจากเส้นฐานของเราในพื้นที่ที่เราเรียกกันว่า เขตเศรษฐกิจจำเพาะครับ เขตเศรษฐกิจจำเพาะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า EEZ เนี่ยนะครับ มันทั้งใหญ่กว่า แล้วก็ทรงพลังกว่าไหล่ทวีปแบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ เพราะถ้าเราบอกว่าไหล่ทวีปเนี่ยมันคือสิทธิ์ในชั้นใต้ดินใช่ไหมครับ EEZ เนี่ยมันคือสิทธิ์ในบ้านทั้งหลังเลยครับ ตั้งแต่ใต้ดินตัวบ้านไปจนถึงอากาศข้างบนเลย ตารางนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือถ้าไหล่ทวีปเนี่ยมันคือสิทธิ์ในที่ดินใต้น้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่เขตเศรษฐกิจจำเพาะหรือ EEZ เนี่ยมันคือสิทธิ์ในที่ดินบวกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตัวบ้านทั้งหลังเลย ไม่ว่าจะเป็นปลา หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในน้ำหรือแม้กระทั่งพลังงานที่มาจากกระแสน้ำและลมด้วยครับ และแล้วในที่สุด ปีพศ 2524 ก็เป็นปีที่จิ๊กซอว์ทุกชิ้นถูกนำมาประกอบกันจนสมบูรณ์ครับ ประเทศไทยได้ประกาศเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ครอบคลุมทั้งในฝั่งอ่าวไทย และทะเลอันดามัน แผนที่สองฉบับที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือภาพสุดท้ายของการเดินทางในครั้งนี้ ซึ่งก็คือการอ้างสิทธิ์ทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้เส้นบนแผนที่พวกเนี้ยในโลกความเป็นจริงมันหมายความว่าอะไร มันก็คือสิทธิ์ในการจับปลา การขุดเจาะน้ำมัน การสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้า การทำวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในทะเล หรือแม้กระทั่งการเข้าไปปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างเต่าทะเล ทั้งหมดนี้แหละครับ คืออำนาจและผลประโยชน์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ ซึ่งเกิดมาจากไอ้เส้น 200 ไมล์ทะเลเส้นนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของการเดินทางในวันนี้ครับ เราเริ่มต้นจากการขีดเส้นเล็กๆ ระหว่างจังหวัดกันก่อน จากนั้นก็สร้างรั้วบ้านของเราขึ้นมาด้วยเส้นฐานตรง แล้วก็อ้างสิทธิ์ในสมบัติใต้ดินด้วยเขตไหล่ทวีป และปิดท้ายด้วยการครอบครองบ้านทั้งหลัง ด้วยเขตเศรษฐกิจจำเพาะ 200 ไมล์ทะเล นี่แหละครับ คือชั้นของอำนาจที่ค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นมาทีละชั้น ทีละชั้น จากชายฝั่งไปจนสุดเส้นขอบฟ้า ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ มันจึงไม่ใช่เรื่องของอดีตอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของอนาคตล้วนๆเลยครับ ในวันที่ทรัพย์สินบนบก มีแต่จะลดน้อยลงทุกที เส้นต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่หมึกบนแผ่นกระดาษ มันจะกลายมาเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงความมั่งคั่งและความมั่นคงของประเทศไทย ในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันจับตาดูกันต่อไปครับ